สวัสดีค่ะ Mitsubishi Triton นะคะ รถกระบะมือสอง ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถปี สองพันสิบเอ็ด เชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะคะ แปดหมื่นเก้าพัน บาททุกท่าน เดิมแล้วนะคะ เป็นเครื่องเบนซินค่ะ แต่ว่าทางด้านเจ้าของได้วางเครื่องมาใหม่นะคะ เป็นเครื่องดีเซล ลงเล่มไปเรียบร้อยค่ะ เอาไปขับใช้งานกันได้เลยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกๆ คุ้มๆ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมรถนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขาย ใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยค่ะ โทรไปคุยโดยตรงได้เลยนะคะ นัดหมายไปทดลองขับกันก่อนค่ะ รถยนต์มือสองเน้นไปตามสภาพตามราคานะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวท่านค่ะ ควรเดินทางไปดูตัวจริงก่อนตัดสินใจด้วยตนเอง จะได้ตรวจสอบทั้งสภาพของรถและเอกสารต่างๆด้วยค่ะ ในวันนี้แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ